สวัสดีครับ ผมชื่อกิต ผมทำงานเป็นเซลล์อยู่บริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งก็ต้องบอกว่างานของผมนั้นจะค่อนข้างหนักอยู่พอสมควร เพราะผมนั้นต้องคอยขับรถ ไปตามหาลูกค้าตามจังหวัดต่างๆ เพื่อที่จะไปผูกสัมพันธ์ แล้วก็ไปขายสินค้าตามโรงงานในแต่ละจังหวัด ซึ่งเนื้องานของผมหลักๆ จะอยู่ที่เรื่องของการขับรถครับ ซึ่งมันก็เป็น จุดเริ่มต้นของเรื่องเล่าเรื่องนี้ครับ เรื่องเล่านี้มันเกิดขึ้นเมื่อตอนที่ผมนั้นจำเป็นที่จะต้องขับรถไปอุดรธานี ผมได้เดินทางจากกรุงเทพไปที่อุดรธานี ในระหว่างทางก็จะใช้เวลาค่อนข้างพอสมควร ผมก็จะต้องคอยแวะอยู่บ้างบางจุด เพราะว่าผมเป็นคนชอบหลับในครับ แต่ต้องบอกเลยว่าหลับในแต่ไม่หลั่งในนะครับ แหมยังจะเล่นมุก อ่ะ ผมก็ขับรถไปตามระหว่างทาง และสิ่งที่ผมขาดไม่ได้เลยในแต่ละครั้งที่ผมจะต้องเดินทางไปก็คือ การแวะไปนวดสปาอโรมาครับ นวดสปาอโรมาคืออะไร ก็เป็นอย่างที่ทุกๆคนคิดนั่นแหละครับ แหม มันก็ทำให้กระชุ่มกระชวยดีเหมือนกันนะครับ ผมได้ตัดสินใจแวะข้างทางแถวแถวโคราช ซึ่งในโคราชนี้ก็จะมีร้านสปาเยอะอยู่พอสมควร จนกระทั่งผมไปติดใจอยู่ที่ร้านแห่งหนึ่ง ซึ่งร้านแห่งนี้ดูแล้วน่าเข้าไปพักผ่อนอย่างมาก ผมไม่รอช้าครับ ผมจอดรถข้างถนนและเดินเข้าร้านไป ซึ่งภายในร้านนั้นก็จะมีกลิ่นหอมอบอวลเต็มไปหมด แล้วก็จะมีพนักงานเคาน์เตอร์อยู่คนหนึ่ง ยกมือไหว้ แล้วก็ถามว่าอยากจะจัดคอร์สอะไรล่ะคะ ซึ่งผมนั้นก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งแต่ แหม เรามันคนเคยชำนาญมาแล้ว สาเหตุที่ผมนั้นอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งเพราะว่า สาวงามนั้นเต็มห้องเลยทีเดียว ทำให้ผมนั้นอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งและเขินกันเลยทีเดียว สาวงามนั้นได้แต่โบกมือทักทายผมแล้วก็ยิ้มให้ ผมไม่รอช้าครับ ผมรีบถามรายละเอียด ซึ่งในแต่ละคนนั้นก็จะมีราคาที่ไม่เท่ากัน หมายถึงค่าแรงในการทำงานนะครับ แหมเราคิดอะไรกันเนี่ย ผมจึงตัดสินใจว่าผมอยากจะเป็นสปาสองต่อหนึ่งเลย ผมจึงเลือกสาวงามทั้งหมดสองคนมาช่วยนวดผ่อนคลายให้กับผม หลังจากนั้นสาวงามนั้นก็ได้พาผมเข้าไปยังห้องอีกห้องหนึ่ง ซึ่งก็จูงมือกันคนละข้างไป แหม ในตอนนี้นั้น ในตัวผมมันขนลุกซู่เลยทีเดียว เพราะอะไรนะเหรอ ใช่ครับ ผมปวดอึครับ แหม พูดเล่น เออ จริงๆแล้ว ในตอนนี้อากาศมันจะเริ่มหนาวหน่อยครับ เพราะในห้องนั้นแอร์เย็นๆ ผมก็เลยขนลุก แต่ไม่ทันไรครับ ก็ไปถึงห้อง ซึ่งในห้องนั้นก็จะมีอ่างอาบน้ำ แล้วก็จะมีที่นอนเอาไว้นวดสปาครับ ผมจึงตัดสินใจขอไปอาบน้ำโดยทันที ซึ่งสาวงามนั้นก็ให้บริการ ซึ่งบริการนั้นคืออะไร ผม ไม่บอกดีกว่าครับ ปล่อยให้คิดกันเอาเองนะครับ แหม ก็รู้ๆกันอยู่แล้ว ผมอาบน้ำได้ไม่ทันไร สาวงามนั้นก็เข้ามาช่วยทำความสะอาดให้กับผมทันที ผมได้แต่นอนแช่ในไปในอ่าง อย่างฟินกันเลยทีเดียวล่ะครับ แหม ก็ไม่ให้ฟินได้ไง มีคนคอยให้บริการ หลังจากที่ผมอาบน้ำไปได้ประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาที ผมก็ลุกขึ้นมาครับ ในตอนนั้นสาวงามนั้นก็ลงไปอาบน้ำกับผมด้วย แล้วก็ขึ้นมาพร้อมกัน หลังจากนั้นผมก็เดินไปที่บริเวณที่นอน ซึ่งในตอนนั้นที่นอนนั้นก็ดูจะแข็งนิดนึง มันเป็นปกติของที่นอนนวดสปาอยู่แล้วล่ะครับ แหม ในตอนนี้ผมก็ลงไปนอนคว่ำ ส่วนสาวงามทั้งสองคนนั้นก็เดินเข้ามา แล้วก็ทำการนวด นวดตามจุดต่างๆของผม เลยทำให้ผมนั้นเริ่มรู้สึกกระเฮี้ยนกระหือรือขึ้นมาเล็กน้อย แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะเรามานวดสปาเท่านั้น สักพักหนึ่งสาวงามก็บอกให้ผมหันหน้าขึ้นมา ปรากฏว่าผมหันหน้าขึ้นมา ไอ้จ้อนของผมมันก็ชี้โดเรทันที เลยทำให้สาวงามนั้นเห็นและตกใจอย่างมาก พร้อมกับหัวเราะ แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดมันก็ได้เกิดขึ้นครับ สาวงามคนหนึ่งจับมันหมับทันทีเลยครับ พร้อมกับเอาเข้าปาก แล้วก็ดูดดื่มมันอย่างมีความสุข แหม ทำอย่างกับหลอดดูดกาแฟ เล่นเอาซะผมเคลิ้มเลยทีเดียว ส่วนสาวงามอีกคนหนึ่งก็ปีนขึ้นมา แล้วก็ทำการนวดน้ำมันกับผม ในตอนนั้นเขาก็ใช้สัดส่วนของเขาต่างๆ ทำการนวดน้ำมันให้กับผม จนผมนั้นจากที่แข็งแล้วก็ยิ่งแข็งเข้าไปใหญ่ ไม่ใช่ครับ ตัวแข็งครับ แหม ก็มันเกร็งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ทั้งหมดก็เริ่มทำการนวดตามจุดต่างๆของผม ผมก็เลยบอกว่าถ้าฟูลคอร์สนี่มันจะราคาเท่าไหร่ สาวงามทั้งสองคนบอกว่าเห็นกับความแข็งของพี่ ดิฉันจะไม่คิดเงินเพิ่มค่ะ เดี๋ยวจัดฟูลคอร์สให้เลย ผมถึงกับตกใจ โอ้โห นี่มันบริการที่ดีสุดๆเลยนะเนี่ย ไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อน ไม่รอช้า สาวงามคนแรกก็จัดฟูลคอร์สกับผมทันที จับไอ้จ้อนของผมนั้นตึงเข้าไปที่น้องสาวของเธอทันที แล้วก็ทำการเด็ดดอกไม้กันอย่างสนุกสนานเลย ส่วนสาวงามอีกคนหนึ่งนั้นก็ไม่รอช้าครับ มาตรงที่ปากของผม และให้ผมนั้นช่วยทาสีบ้าน ซึ่งในตอนนั้นผมไม่เคอะเขินเลยทีเดียว ผมชอบอยู่แล้วสายทาสีบ้าน แหม ก็มันเป็นเด็กเลียนี่หว่า แหม เลียนายครับ ไม่ได้เลียอย่างอื่น อืม หลังจากนั้นเราทั้งสามคนก็จัดฟูลคอร์สกันอย่างเมามัน ซึ่งต้องบอกเลยว่า โอ้โห นี่มันทำเอาผมแทบจะหมดแรงเลย แต่พอดีผมไปกินยามาก่อนครับ ซึ่งมันก็เป็นยายี่ห้อหนึ่งละกันนะครับ ผมไม่บอกชื่อนะครับ ก็ทำให้ไอ้จ้อนของผมนั้นมันค่อนข้างที่จะตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา ในตอนนั้นทั้งสองคนก็ยังตกใจว่านี่ขนาดจัดฟูลคอร์สแล้วนะ ทำไมของผมนั้นมันยังตึงตังอยู่ตลอดเวลาเลยเนี่ย แม้กระทั่งผมนั้นยังมีเรี่ยวแรงพอที่จะสามารถจัดได้อีกหลายยก สาวงามคนแรกไม่รอช้าครับ รีบมาจัดยกหนึ่งทันทีเลย ดูแล้วสาวงามทั้งสองคนนี้น่าจะมีความต้องการอยู่พอสมควร หรือว่าเขาเห็นของผมมันใหญ่กันนะ แหมก็ไม่อยากจะชมตัวเอง แต่มันก็ใหญ่จริงๆนั่นแหละ ก็กินยาไปนี่นา หลังจากนั้นทั้งสองคนก็เริ่มลูบไล้ในตัวผม แล้วก็นวดน้ำมันต่ออีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จัดฟูลคอร์สอีกครั้งหนึ่ง เล่นเอาผมนั้นฟินจนแทบจะหมดแรงเลยทีเดียว แต่ร่างกายของผมในตอนนี้คงรับแทบไม่ไหวแล้ว ผมจึงตัดสินใจบอกกับเธอว่า เดี๋ยวจัดรอบนี้เสร็จขอนอนพักก่อนนะ ซึ่งเธอทั้งสองคนนั้นทำท่าเสียใจอย่างมาก แล้วก็บอกว่ายังไม่ full course นะ นี่มันแค่ half course เท่านั้น full course มันต้องอีก สองสาม ยก ซึ่งทำเอาผมนั้น โอ้โห ใจแทบจะหล่นไปที่ตาตุ่ม เพราะในตอนนั้นร่างกายของผมเริ่มที่จะขาดน้ำแล้ว แต่แหมไม่ทันไรบริการน้ำดื่มมาทันที เล่นเอาผมนั้นดื่ม จนกลับมาปึงปังครั้งหนึ่ง และผมกับเธอทั้งสองคนนั้นก็จัดฟูลคอร์สกันอีกครั้งหนึ่ง เล่นเอาซะผมนั้นฟินกันไปเลยทีเดียว โห ไม่อยากจะบอกเลยว่าตั้งแต่ที่ผมไปใช้บริการนวดสปาอโรมาแต่ละที่นั้น ยังไม่เคยเจอที่ไหนที่ได้ใจลูกค้าขนาดนี้ ถึงขนาดที่ว่าในวันนั้นผมใช้เวลานานถึง สองถึงสาม ชั่วโมง ในการผ่อนคลายและบำบัดทุกข์บำรุงสุขกับให้สองสาวแล้วก็ตัวผมเองด้วย ในวันนั้นกลับไปที่พักถึงขนาดนอนหมดแรงเลยทีเดียว น็อกและสลบไปเลย จนกระทั่งถึงเช้าตื่นขึ้นมา แล้วก็ไปทำงานอีกครั้งหนึ่งที่จังหวัดอุดร ในตอนนั้นบอกเลยครับว่าใจอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่อุดรเลย แม่งอยู่ที่โคราชตลอด โอ้โห อยากจะรีบทำงานให้เสร็จเร็วๆ แล้วก็จะรีบแวะกลับไป หาสาวโคราชอีกสักสองสามครั้ง ดูซิชีวิตนี้มันจะมีความสุขมากกว่านี้อีกไหม และหลังจากนั้นหลังจากจบงาน ผมจึงตัดสินใจวกกลับไปที่เดิมครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าผมไม่สามารถให้ลายแทงได้ เดี๋ยวจะเป็นการเชิงโฆษณา เพราะนี่มันเป็นการเล่าเรื่องประสบการณ์ของผมนะครับ ผมได้วกกลับไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปถามกับพนักงานที่ให้บริการอยู่ว่าที่นี่เขามักจะแถม full course กันทุกคนไหม ซึ่งเคาน์เตอร์นั้นก็บอกว่าแล้วแต่นางงามคนไหนอยากจะ full course เลยค่ะ ซึ่งผมก็หันกลับไปถามว่าใครมีฟรี full course บ้าง ทุกคนนั้นแทบจะยกมือกันหมด ผมจึงจัดมาในรอบนี้ สี่ คนเลยทีเดียว ต้องบอกเลยว่าเป็น full course สี่ คนครั้งนี้ เล่นเอาผมนั้นแทบจะถูกหามส่งโรงพยาบาลเลย ก็ทำไมนะเหรอ ทั้งสี่คนนั้นพยายามลุม และก็ตอดผมอย่างเมามันเลยทีเดียว ทำอย่างกับว่าผมเป็นตุ๊กตาของพวกเธอยังไงอย่างนั้นแหละ